สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องราว จากโมรชาดกกันนะคะ เป็นเรื่องของพระโพธิสัตว์นกยูงทองค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เรื่องนี้มาจากอรรถกถานะครับ ที่พระพุทธเจ้าท่าน ทรงเล่าให้ภิกษุรูปหนึ่งฟัง
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าเพื่อเตือนสติภิกษุรูปนั้นจากเรื่องความกระสันอะไรทำนองนั้นนะคะ
ครับผม เป็นชาดกที่ น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ คือเล่าถึงนกยูงทองคู่ตรงคุณธรรมนะ มีมนต์วิเศษด้วย แต่ก็แบบว่ายังพลาดได้เหมือนกันถ้าขาดสติ
ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูกันเรื่องพลังของพระปริตรเรื่องคุณธรรม แล้วก็อันตรายของกิเลสเมื่อเราไม่มีสตินะคะ
ครับผม
งั้นเริ่มที่ตัวเอกก่อนเลยค่ะ พระโพธิสัตว์นกยูงทองนี้ท่านมีลักษณะยังไงบ้างคะ
ท่านจะมีสีทองอารามเลยครับ สวยงามมากจริง ๆ มีริ้วสีแดงสดพาดระหว่างปีกนะครับ
อ๋อค่ะ
ท่านอาศัยอยู่ที่เขาทันทหิรัน แล้วก็มีกิจวัตรที่ทำทุกวันเลยคือตอนเช้ากับตอนเย็น
ทำอะไรเหรอคะ
ท่านจะขึ้นไปบนยอดเขาครับ มองดูดวงอาทิตย์ตอนขึ้นกับตอนตก แล้วก็สวดมนต์บทหนึ่ง เรียกว่าพระปริตรเพื่อป้องกันภัย
อ๋อ การสวดพระปริตรนี้เองที่เหมือนเป็นเกราะป้องกันตัว แล้วเนื้อหาของบทสวดเป็นยังไงคะ
ครับ ตอนเช้าเนี่ยจะเริ่มด้วยการนอบน้อมพระอาทิตย์ก่อนเลย ท่านเปรียบเหมือน ดวงตาของโลก
ค่ะ โดนตาของโลก
ครับ แล้วก็เป็นราชาแห่งแสงสว่าง ขอพรให้คุ้มครองตลอดวัน จากนั้นก็จะเป็นการนอบน้อมพระพุทธเจ้าในอดีต พระธรรม พระสงฆ์
ค่ะ
รวมถึงแบบว่าผู้ที่หลุดพ้นแล้วทั้งหลายนะครับ ขอให้ท่านช่วยคุ้มครองเรา
อ๋อ ค่ะ แล้วตอนเย็นล่ะคะ สวดคล้ายๆกันไหม
คล้ายๆกันครับ ก็คือนอบน้อมพระอาทิตย์ที่กำลังจะตก แล้วก็นอบน้อมพระรัตนตรัย เพื่อขอความคุ้มครองตลอดคืน
อือฮึ
คือเขาว่ากันว่า อานุภาพของพระปริตรนี่แหละครับ ที่ทำให้นกยูงทองแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ ได้ แบบว่าไม่มีความกลัวอะไรเลย
ฟังดูมีเกริดป้องกันที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ แต่สุดท้ายก็ มีเหตุให้ถูกจับได้ อะไรคือจุดเปลี่ยนคะ
ครับเรื่องมันเริ่มจากมีพรานป่าคนหนึ่งไปเจอนกยูงเขา ทีนี้เรื่องก็ไปถึงหูพระนางเขมาเทวีมเหสีของพระราชา
ค่ะ
พระนางทรงฝันเห็นนกยูงทองแสดงธรรม ก็เลยทูลขอให้พระราชาจับมาให้ได้ พระราชาพระทรงนายพรานไปเยอะเลยครับแต่ไม่มีใครจับได้เลยนะ
จับไม่ได้เลยเหรอคะ
ครับไม่ได้เลยตลอด6รัชกาลเลยทีเดียว
โห นานขนาดนั้นเลย
ใช่ครับเพราะว่านกยุงทองท่านสูตรพระปริตคุ้มครองตัวเองตลอด บ่วงที่ดักไว้ก็เลย ทำอะไรท่านไม่ได้ นายพรานบางคนก็ตายในป่าไปเลย
แสดงว่ามนต์นี่ขลังจริงๆ แล้วพรานคนที่7ล่ะคะทำไมถึงสำเร็จ
พรานคนนี้เขา ฉลาดครับเขารู้ว่านกยุงมีมนต์ป้องกันตัวอยู่เลยใช้อุบาย
อุบายอะไรคะ
เขาไปจับนางนกยุงมาตัวหนึ่ง แล้วก็มาฝึกให้ขันเสียงเพราะๆตามสัญญาณดีดนิ้ว
อ๋อ เอาเสียงมาล่อ
ใช่ครับ แล้วเช้าตรู่วันหนึ่งก่อนที่นกยุงทองจะได้ทันสวดมนต์เช้าเลยนะพรานก็เอานางนกยุงไปดักรอตรงทางหากิน แล้วก็ดีดนิ้ว
จังหวะนั้นเองสินะคะ
ยินดีมันก็พุ่งขึ้นมาเลย
ค่ะ
ทำให้ลืมสวดมนต์ป้องกันตัวไปเลยก็บินพรวดไปหาเสียงนั้น ก็เลยติดบ่วงนายพรานในที่สุด
น่าสนใจนะคะ คือจุดอ่อนกลับไม่ใช่ภัยจากข้างนอก แต่เป็นกิเลสในใจเราเองที่ทำให้ขาดสติไปแวบเดียว เกราะที่มีก็ช่วยไม่ได้เลย แล้วพอถูกจับไปเรื่องเป็นยังไงต่อคะ
ครับ พอถูกจับไปพระราชาองค์ที่เจ็บเนี่ย ท่าน ไม่ได้อยากฟังธรรมแล้วล่ะ
อ้าวเหรอคะ
ครับท่านไปเชื่อธรรมจารึกของกษัตริย์องค์ก่อนๆที่เขียนทิ้งไว้ด้วยความแค้นนะครับ ว่าใครได้กินเนื้อนกยุงทองแล้วจะไม่แก่ไม่ตาย
อ๋อ เป็นเรื่องความเชื่อเพื่อความเป็นอมตะนี่เอง แล้วนกยุงทองท่านว่ายังไงคะ
ท่านก็ถามกลับไปอย่างมีปัญญาเลยว่า ตัวข้าพเจ้าเองเนี่ยยังต้องตายเลย แล้วท่านที่กินเนื้อข้าพเจ้าเนี่ยจะไม่ตายได้ยังไง
อืม จริงด้วยค่ะ
แล้วท่านก็อธิบายว่าที่ท่านมีสีทองสวยงามเนี่ยมันเป็นผลบุญจากอดีตชาติที่เคยเป็นพระเจ้าจักรพรรดิรักษาศีลห้าไม่ใช่ยาอะไรวิเศษ
ค่ะ
ครับ ส่วนที่เกิดมาเป็นนกยูงก็เป็นผลกรรมอีกส่วนหนึ่ง
แล้วพระราชาเชื่อไหมคะ เรื่องอดีตชาติอะไรแบบนี้
ตอนแรกก็คงยัง ไม่แน่ใจเท่าไหร่ นกยุงทองก็เลยท้าพิสูจน์บอกว่าให้ไปกู้ราชรถเก่าของท่านสมัยเป็นจักรพรรดิดูสิ มันจมอยู่ในสระโบกขรณี
ค่ะ
ถ้าเจอก็แสดงว่าเป็นเรื่องจริง พระราชาก็ให้คนไปวิทน้ำในสระก็เจอราชรถจริงๆครับ
พอเจอราชรถก็เชื่อเลยสิคะ
ครับ พระองค์ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธามาก
เมื่อพิสูจน์ได้แบบนี้แล้วนกยุงทองก็คงถือโอกาสแสดงธรรมเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับท่านก็แสดงธรรมเรื่องความไม่เที่ยงของสังขาร ว่าทุกอย่างมันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาไม่มีอะไรยั่งยืนหรอก ยกเว้นพระนิพพาน
ค่ะ
แล้วก็แนะนำให้พระราชาตั้งมั่นอยู่ในศีลห้าซึ่งพระราชาก็ซาบซึ้งมากนะครับ ถึงกับจะถวายราชสมบัติให้เลย
โห ถวายราชสมบัติให้เลย
ครับ แต่นกยูงทองท่านก็ปฏิเสธ ถวายคืนให้ แล้วก็ให้โอวาทเรื่องความไม่ประมาทอีกครั้ง แล้วก็บินกลับเขาไป
งั้นบทสรุปของเรื่องก็คือ พระราชาได้ครองราชย์โดยธรรมต่อไป
ใช่ครับ พระองค์ก็ดำรงอยู่ในโอวาททำบุญทำกุศลไปจนกระทั่ง เสด็จ ไปตามยถากรรมอะครับ
ถ้าอย่างนั้นแก่นสำคัญที่เราได้จากชาดกเรื่องนี้จริง ๆ คืออะไรคะ
ผมว่าบทเรียนสำคัญเลยนะครับ คือ แม้แต่กรอบป้องกันที่ดีที่สุดอย่างพระปริตรหรือการทำความดีเนี่ย มันก็อาจจะไร้ผลได้นะ ถ้าหากประตูใจเราเปิดรับกิเลสเข้ามา
แค่ชั่วขณะเดียว
ใช่ครับ แค่ชั่วขณะจิตเดียวจริง ๆ พลังของสติกับศีลธรรมเนี่ยมันต้องไปด้วยกันตลอด
ค่ะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วภิกษุที่ได้ฟังเรื่องนี้ก็ได้บรรลุธรรมขั้นสูงไปเลย
ครับผม
ส่วนพระราชาก็คือพระอานนท์ในภายหลัง และนกยูงทองก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับ และเรื่องนี้ก็ ชวนให้คิดต่อนะครับว่า คุณธรรมความดีที่อยู่ข้างใน กับลักษณะภายนอกที่เห็น อย่างสีทองสวยๆของนกยูงเนี่ย
ค่ะ
ในโลกความเป็นจริงที่เราเจอกันทุกวันนี้ มันสะท้อนถึงกัน หรือว่ามันสัมพันธ์กันยังไงบ้างนะครับ อันนี้น่าคิดต่อครับ